只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 125 ราดน้ำมันบนกองเพลิง เติมน้ำค้างแข็งบนหิมะ ทางตะวันตกของเมืองหลิงโจว ร่ำรวยไม่สู้ทางเหนือของเมือง แต่พยัคฆ์หมอบมังกรซ่อน เจ้าหน้าที่ผู้น้อยของหน่วยงานราชการส่วนมากอาศัยอยู่ที่นี่ ข่าวความวุ่นวายแพร่สะพัดไปทั่วตามเหล่าสุราน้อยใหญ่ หวังลี่ถิงและซุนอิน เลือกเหล่าสุราที่ขายสุราเซาชุนของเจี้ยนหนันโดยเฉพาะ นั่งบนชั้นสองใกล้ราวระเบียง และสั่งหนอกอูฐย่าง ชั้นล่างของเหล่าสุราพูดคุยกันเสียงดังจอกแจก หนีไม่พ้นเรื่องที่เกิดบนถนนเหวินฉวนเมื่อสักครู่ ทีแรกก็ต่อว่าพฤติกรรมเลวร้ายของซื่อจื่อเตียนเซีย ที่ลบหลู่ตงหงชิวผู้บังคับการกองพันยอดอัศวานึก หวงจงผู้ช่วยกิจการทหาร และแม่ทัพหงหยวน ไม่เพียงอาศัยฐานะแม่ทัพหลิงโจวบีบให้ทุกคนคุกเข่า ยังให้พวกเขาเปลือยท่อนบน ทำเอาทั้งสามโมโหถอดกรอกออก และประกาศว่าถอนตัวจากเป่ยเหลียง ไม่ขายชีวิตไม่ทำงานให้สกุลสีอีกต่อไป ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ผู้น้อยที่รู้เรื่องรู้ราวเบื้องลึกเบื้องหลังมาเปิดเผยความจริง ผู้คนถึงทราบว่าเหตุการณ์ไม่ใช่เช่นนั้น ที่แท้ คุณหนูคุณชายของตระกูลตงและตระกูลโจ ควบขี่อาชากลางท้องถนน หาเรื่องท้าทายซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยก่อน ยังระดมกำลังทหารมาปิดล้อมกวาดล้างแม่ทัพหลิงโจผู้นี้ เมื่อความจริงเปิดเผย ทำเอาคนนอกเหตุการณ์ที่ด่าสีเฟื่องเหนียนเสียไม่มีดี ต่างสงบปากสงบคำ หลิงโจที่ราษฎรนิยมความแข็งกร้าวดุดัน เริ่มเงียบกริบอย่างไม่เคยมีมาก่อน พวกที่ด่าซื่อจือเตี้ยนเซี่ยอย่างสนุกปากที่สุดกลุ่มแรก ออกจะละอายแก่ใจ หวังลี่ถิงเห็นอยู่ในสายตาได้ยินกับหู ดังปลดภาระหนักอึง วางตะเกียบลง เห็นซุนอินที่นั่งตรงกันข้ามยังคงไม่สะทกสะท้าน คีบเนื้อหนอกอูฐหอมกลุ่นยัดเข้าปาก หวังลี่ถิงยิ้มพลางถามว่า นี่คือวิธีสูงที่เจ้าว่าหรือ ตอนนั้นข้าไม่รู้ว่าเตี้ยนเซี่ยพูดอย่างไร ไม่ได้ชักดาบ ไม่ได้ทำร้ายคน แต่ทำให้ตงหงชิวหันมาคุกเข่าให้เงาหลังของเตี้ยนเซี่ยได้ ยังคิดว่าเขาอ้างบารมีเป่ยเหลียงอ๋อง และเอาความเป็นความตายของทั้งตระกูลตงมากดดันตงหงชิวให้ก้มหัวเสียอีก สองผู้เฒ่าที่เคยผ่านการรบร้อยครั้ง ก็กอดเสื้อเกราะล่ำไห้อย่างน่าเวทนา หนึ่งในนั้นถึงกับตีลูกหลานของตนเองกลางถนน น่าสนใจ ซุนอินส่ายหน้าเอ่ยว่า ข้าบอกว่าวิธีสูงนั้นไม่เท็จ แต่ว่าเตี้ยนเซี่ยใช้วิธีสูงเหนือชั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ตงหงชิวและคนอื่นๆยอมสยบยอมคำนับด้วยใจ ไม่เพียงเท่านี้ ยังทำให้พวกเขารู้สึกซาบซึ้งที่รุ่นสองของสกุลสี ไม่เคยลืมคุณงามความชอบของพวกเขา แบบนี้ขุนนางบูยิ่งวางใจเสียยิ่งกว่าคำสัญญาปากเปล่าใดๆ พวกเขาก็อยู่อย่างสงบเสงี่ยมในแวดวงของตนเองเป็นการชั่วคราว โดยสำนึกในบุญคุณ ยอมถอยหลังให้เตี้ยนเซี่ยหนึ่งก้าว แต่ที่สำคัญก็คือ ทำให้ขุนนางบูที่เกาะกลุ่มเหนียวแน่นเกิดรอยร้าว ขุนนางบูที่เคยผ่านสมรภูมิและยังรับราชการ กับลูกหลานแม่ทัพที่อาศัยบารมีพึ่งใบบุญของรุ่นบิดา อยากหลีกเลี่ยงการประเมินกันเองในใจ ไม่สนิทสนมกันดังเก่าก่อนอีกต่อไป ส่วนนักการเจ้าหน้าที่ผู้น้อยที่เห็นลมหมุนหางเสือเก่งกาจ เห็นลู่ทางไหนดีก็เอนเอียงไปทางนั้น เห็นว่าเบื้องบนปลองดองกันเพียงเปลือกนอกแต่จิตใจแตกแยก ย่อมกระทำหน้าที่การงานแต่โดยดี ไม่มีผู้ใดโง่เขลา แม่ทัพหลิงโจ กระทั่งตงหงชิวที่มีจงหงอูหนุนหลังยังกล่อมได้อยู่หมัด นับประสาอันใด กับการเล่นงานพวกทหารกุ้งแม่ทัพปูเล็กจ้อยไม่มีระดับขั้นอย่างพวกเขา ยิ่งเตี้ยนเซี่ยถือดาบอาญาสิทธิ์ในมือ แต่เงื้อง้าอยู่อย่างนั้น ไม่ลงดาบใคร ก็ยิ่งทำให้จิตใจผู้คนหวั่นผวา ตอนนี้เตี้ยนเซี่ยยังไม่ได้อาศัยบารมีของเป่ยเหลียงอ่อง ใช้ดาบอาญาสิทธิ์ฟาดฟันตงหงชิว หวงจงและหวงหยวน แต่เห็นแก่ไมตรีเก่าก่อน ดำเนินการอย่างมีเหตุผล เตี้ยนเซี่ยเป็นคนดุดัน กระทั่งแม่ทัพจงหงอู่ก็กล้าแตะต้อง ผู้คนรู้แล้วว่า เตี้ยนเซี่ยในฐานะแม่ทัพหลิงโจไม่ใช่คนรับมือได้ง่าย ต่างคาดเดาว่า หลิงโจต้องเกิดเหตุการณ์เชือดไก่ให้ลิงดู ต้องได้เห็นโลหิตแน่นอน แต่ถึงตอนนี้ เตี้ยนเซี่ยไม่แตะต้องขุนพลบัญชาการ โจเจี้ยนสู้ขุนนางบนฝ่ายเอกสารก็ไม่แตะต้อง แม้แต่ผู้บังคับการกองร้อยเย่อหยิ่งโอหังด้านหลังต่งหงชิวก็ไม่แตะต้อง หลี่ถิง ฉะนั้นเจ้าลองคิดดูว่าคนต่อไปจะเป็นผู้ใด หวังลี่ถิงยิ้มอย่างเข้าใจ ก็เหลือแต่เจ้าหน้าที่ผู้น้อยที่ปั่นป่วนแวดวงขุนนางในหลิงโจวแล้ว แม้เจ้าและข้าจะรู้ว่าเตี้ยนเซี่ยไม่ถึงขั้นโมโหพวกนั้น แต่สภาพมินเมจะหล่นบนคมดาบนั้น ย่อมทำให้พวกนั้นอยู่ไม่สู้ตาย ซุนอินพยักหน้า สีหน้าวังเวง หวังลี่ถิงถามเสียงเบา เตี้ยนเซี่ยมีสติปัญญาแบบนี้ เจ้ายังไม่ยอมออกมาเป็นขุนนางให้อีกหรือ ซุนอินถามกลับ จะให้เป็นขุนนางตำแหน่งไหนเล่า ผู้ช่วยเจ้าเมืองทั้งเจ็ดจิ้นของหลิงโจว หรือว่าที่ปรึกษาของจวนข้าหลวงตรวจการ ไม่รอหวังลี่ถิงเอ่ยสิ่งใด ซุนอินยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า ข้าล้วนเป็นได้ไม่ดีหรอก คนเราสูงส่งที่รู้จักตนเอง รู้จักตนเองถึงรู้จักมนุษย์ ข้าซุนอินตาสูงมือต่ำ หากเป็นนายอำเภอ ไร้ที่พึ่งไร้คนหนุนหลัง อีกทั้งไม่อยากเสียแรงไปกับการคบค้าผู้ยิ่งใหญ่และเจ้าหน้าที่ผู้น้อยในพื้นที่ พวกนั้นจะเล่นงานข้าก็ง่ายดายมันยกมือ แม้เตี้ยนเซี่ยหนุนหลังข้า พวกเจ้าเล่ห์ดื้อด้านก็มีวิธีซ่อนเร้นถมเถ อย่างเช่น ทำให้ข้าติดขัดไปทุกเรื่อง ข้างกายไม่มีคนใช้งานได้ นโยบายไม่มีทางทำสำเร็จ สุดท้ายทำให้เศรษฐกิจในการปกครองของข้าตกต่ำ ราษฎรลำบากจนไม่อาจมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องหวังถึงการชิงหมื่นประชาตอนอำลาตำแหน่ง คงหนีไม่พ้น ถูกราษฎรในพื้นที่สาปแช่งกลด่าทุกวันต่างหากเล่า ข้าซุนอินหากเป็นนายอำเภอแล้ว ยังต้องให้เตี้ยนเซี่ยส่งคนมาเป็นเจ้าหน้าที่ผู้น้อยให้อีกหรือ ส่วนตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าเมืองหรือที่ปรึกษาข้าหลวงตรวจการ ด้วยความสามารถของข้าก็คงดีได้ไม่ถึงไหน เตียนเซี่ยอาจเป็นผู้ปกครองปราดเปรื่องและคำนึงถึงไมตรี ควรค่าให้เจ้าสวามิภักดิ์ ควรค่าให้ชนชั้นอย่างตงหงชิวเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมอง ควรค่าให้30 หมื่นแห่งทัพอาชาเหล็กพลีชีพให้ แต่สำหรับข้าไม่มีประโยชน์ หวังลี่ถิงนิ่งเงียบ เรื่องนี้ก็เหมือนความรักของหนุ่มสาว บางครั้งสตรีนั้นดีมาก แต่บุรุษไพร่ไม่ชอบ ทั้งสองออกจากเหลาสุราที่ยังคงอึกทึกคึกคัก เทียบกับเมืองหลิงโจวในอดีต เด่นชัดว่ามีปัญญาชนสง่างามเอ่ยสำเนียงต่างถิ่นปะปนอยู่มากกว่าเมื่อก่อน จิตใจหวังลี่ถิงหนักอึ้ง เดินเข้าตรอกสงัดเงียบสายหนึ่ง ซุนอินไม่ชอบความหรูหราสิ้นเปลือง หวังลี่ถิงจึงเลือกที่พักสะอาดสะอ้านซึ่งซ่อนอยู่ในตรอก ซุนอินที่ค่อนข้างเมาเอ่ยว่า ศาสตร์ข้อดีข้อเสียและคัมภีร์แง่บวกแง่ลบที่ข้าเรียบเรียง ยอมรับว่าไม่คร่ำครึ ดีกว่าของคนโบราณ น่าเสียดาย ถูกคนนิยามว่าเป็นศาสตร์สังหารมังกร ศาสตร์สูงส่งแต่ไม่มีที่ให้ใช้การก็ไร้ค่า ไม่มีผลดีต่อเปยเหลียงอย่างแท้จริง หลี่ถิง เจ้าไม่ต้องเกลี้ยกล่อมข้าแล้ว ปฏิเสธการดึงตัวของเตี้ยนเซีย ข้าเป็นอาจารย์ในโรงเรียนส่วนตัวของสกุลหวัง ยังทำให้เตี้ยนเซียมองเจ้าอีกแง่มุมเพราะไม่ได้ตัวข้า ถือเสียว่าซุนอินตอบแทนบุญคุณที่ได้รับการปกป้องจากสกุลหวังแห่งจื่อจิน หวังลี่ถิงกัดฟัน เอ่ยว่า ซุนอิน ด้วยความรู้ของเจ้า จะเป็นอาจารย์ในโรงเรียนไปทั้งชีวิตได้อย่างไร ในพงศาวดารขาดชื่อหวังลี่ถิงไปนั้นเป็นเรื่องแน่นอน แต่ขาดชื่อซุนอินไปไม่ได้เด็ดขาด รอข้าเป็นหัวหน้ากองทอไหมทอง พยายามสุดชีวิตก็จะส่งเจ้าไป ไม่รอหวังลี่ถิงพูดจบ ซุนอินตวาดเดือดดาล หุบปาก ที่พักแห่งนี้ตั้งอยู่ในตอกที่ตัดกับซอกซอยก็จริง แต่ว่าเมื่อเข้ายามราตรีก็สงัดเงียบ แค่เสียงไอตรงมุมมืดที่หัวเลี้ยวก็ยังได้ยินชัดเจนเป็นพิเศษ หวังลี่ถิงดังถูกอสนีบาต หน้าไร้สีเลือด ซุนอินถอนหายใจ เขาชะงักฝีเท้า เห็นเงาของคุณชายหนุ่มสวมหมวกขุนเตียวเดินเข้ามา ยิ้มให้ทั้งสองคน หวังลี่ถิงค่อยๆคุกเข่าลง ปิดปากไม่เปล่งคำ เพิ่งได้ครองความร่ำรวยรุ่งเรืองก็จะพังคลืนแล้ว เรื่องราวในโลกล่ายากคาดเดาโดยแท้ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า หากเจ้าหวังลี่ถิงไม่มีน้ำใจ ดีแต่เจาะหาช่องทางในแวดวงขุนนาง ก็จะกลายเป็นเหยียนเจียซีหรือจิ้นหลันถิงคนที่สอง ข้าคงไม่วางใจจัดให้เจ้ารับตำแหน่งสำคัญในกองทอไหมทอง ลุกขึ้นเถอะ ซุนอินประคองหวังลี่ถิงขึ้น เอ่ยเสียงเฉยเมย หลี่ถิง ที่เตี้ยนเซี่ยกล่าวมาล้วนเป็นวาจาจากใจจริง ต่อไปเป็นหัวหน้ากองทอไหมทองของเจ้าไปอย่างวางใจ อย่าคิดว่าละอายต่อข้า เรื่องมาถึงขั้นนี้ ข้าเองก็ขอกล่าวจากใจจริง ชะตาชีวิตของข้าหลังจากพบเตี้ยนเซี่ยแล้ว อันที่จริงก็ถูกโยนไปบนคมดาบ ใช่ว่าจะรักษาชีวิตไว้ได้ ไม่ผิดจากที่คาด10 มี 8 9ย่อมตายโดยไร้ซุ้มเสียง ซุนอินมีเพียงต้องตาย ถึงไม่ทำให้ลี่ถิง เป่ยเหลียงและราชสำนักค้างคาใจ ตอนแรกที่เจ้าจับตัวข้ามาหลิงโจ เจ้าถามว่าไฉนข้าทำเหมือนฮึกเหิมกระโจนเข้าสู่ความตาย ต้นสายปลายเหตุก็คือเช่นนี้ สีเฟิ่งเหนียนมองไปทางซุนอิน ข้าทำให้ศาสตร์สังหารมังกรมีโอกาสสำแดงได้ แต่ไม่กล้ารับประกันว่า10 ปีหรือ20 ปี หรือว่าสุดท้ายแล้วก็ทำไม่สำเร็จ แต่สำหรับเจ้า ดีชั่วก็นับว่ามีโอกาสครั้งหนึ่ง เจ้าจะทำการค้ากับข้าหรือไม่ ซุนอินสุขุมไม่ลุนลานตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ยิ้มเอ่ยว่า หากเป็นก่อนวันนี้ ตีให้ตายซุนอินก็ไม่เชื่อ แต่ว่าตอนนี้ในที่นี้ ยินดีล้างหูรอฟังข้อเสนอของเตี้ยนเซี่ย หากซุนอินรู้สึกว่ามีกำไร การค้านี้ก็ทำแล้ว ถึงอย่างไรซุนอินก็มีแค่ชีวิตเดียว และมีความรู้ที่ไม่เหมาะแก่การเต็มท้อง ขาดทุนก็ขาดทุนไปไม่ถึงไหน สีเฟิ่งเหนียนที่ปรากฏตัวตามลำพัง หมุนตัวเดินไป ซุนอินเดินตามไปอย่างช้าๆ หวังลี่ถิงมือไม้อ่อนยวบ ได้แต่เอนพิงผนังกำแพง อ้าปากหายใจ หวังลี่ถิงที่ยืนอยู่ที่เดิม กังวลว่าซุนอินจะเป็นตายยากทำนาย สถานการณ์ดีที่สุดคือเหลือชีวิตกลับมา คาดไม่ถึง ผ่านไปชั่วการทูก ซุนอินก็ยิ้มกลับมา สองตาเปล่งประกาย สีหน้าระรื่น ซุนอินกุมมือหวังลี่ถิง ยิ้มเอ่ยว่า ลี่ถิง นี่เป็นการพบกันครั้งสุดท้ายของข้าและเจ้าแล้ว หวังลี่ถิงถามอย่างเศร้าสร้อย เตี้ยนเซี่ยยังคงให้เจ้าตายหรือ ซุนอินส่ายหน้า ยิ้มเอ่ยว่า นั่นมันวิธีชั้นต่ำ หวังลี่ถิงโล่งใจ หรือจะให้เจ้าเป็นที่ปรึกษารู้ใจของเขา ต่อไปเจ้าวางแผนกลยุทธ์ให้เตี้ยนเซี่ย ซุนอินส่ายหน้ากล่าวว่า นั่นเป็นวิธีชั้นกลาง หวังลี่ถิงสีหน้าวูบไหว ซุนอินซึ่งรู้เท่าทันความคิดของเขายิ้มเอ่ยว่า เตียนเซี่ยยังคงใช้วิธีชั้นสูงเท่านั้น ทำให้ข้ายินดีโดยคาดไม่ถึงอีกครั้ง หลี่ถิง เจ้าอย่าคิดมากแล้ว คิดจนหัวแตกเจ้าก็คิดไม่ออกหรอก หากไม่ใช่เช่นนั้น จะหลอกจางจี้ลู่จิ้งจอกเฒ่าที่กระจ่างไปทุกเรื่องได้อย่างไร หวังลี่ถิงกุมมือซุนอินไว้แน่น ข้าไม่ตีตนไปก่อนไข้หรอก เจ้าไปได้ดีก็พอแล้ว เช่นนั้นข้าอยู่เปยเหลียง รอเจ้าเป็นที่หนึ่งของการสอบทั้ง3ระดับในนครหลวง ถึงตอนนั้นผู้ใดบ้างไม่รู้จักเจ้า ซุนอินเอ่ยเสียงเบา เมื่อก่อนข้ามองเพลิงไหม้จากอีกฝั่งน้ำ อยู่ว่างไม่มีอันใดทำ ในหัวสมองมี6ข้อดีข้อด้อยพุ่งเป้าที่สถานการณ์เปยเหลียง ไป กลับไปที่พัก ข้าจะเขียนออกมาให้เจ้า มีของสิ่งนี้ เจ้าเป็นหัวหน้ากองทอไหมทองได้อย่างชอบธรรม ยังมีเค้าโครงคร่าวๆของแนวโน้มราชสำนัก ข้าจะเขียนออกมาให้ด้วยพร้อมกัน ถึงตอนนั้นเจ้าขัดเกลาสักหน่อย ต่อไปใช่ว่าไม่อาจเป็นข้าหลวงตรวจการ พรุ่งนี้ข้าจะไปหวงหนันจิน เจ้าต้องรั้งอยู่ในเมือง คืนนี้เจ้าข้าคุยกันทั้งคืน ว่าอย่างไร หวังลี่ถิงยิ้มเอ่ยว่า ข้าค้นแต่การนอนกับพวกแม่นางน้อย ระวังตอนหลับไปแล้ว ข้าจะทำไม่ดีไม่ร้ายเจ้า ซุนอินหัวร่อลั่น หวังลี่ถิงไม่เคยเห็นซุนอินหัวร่ออย่างเบิกบานใจเช่นนี้มาก่อน ตรอกเล็กอีกสาย สีเฟื่องเหนียนเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับสีเป่ยจือ เผยนั้นเวยเดินตามอยู่ข้างหลัง สีเป่ยจือเอ่ยเชื่องช้าว่า จากข่าวกรองของสองจารชน ที่ซุนอินเคยศึกษาเป็นศาสตร์สังหารมังกร ความสามารถความรู้สูงส่งแต่ใช้การไม่ได้จริง มิใช่ศาสตร์ขี่มังกร ที่ใช้หลักวิชาช่วยเหลือผู้นำได้ ท่านปู่ข้าเคยออกความเห็นเรื่องนี้ มักเล่าให้ข้าฟัง แต่ไม่ได้เขียนไว้ในตำรา ท่านจะให้เขาไปนครหลวง เป็นเบี้ยที่ไม่แน่อาจไม่ได้ใช้การเลยในชีวิตนี้จริงหรือ สีเฟื่องเหนียนยิ้มตอบว่า นับตั้งแต่ถังถูซูราชบัณฑิตตำหนักอิงหัวแห่งราชสำนักหลี่หยาง จนถึงหลิวหยางโฮ่สมุหราชเลขาธิการคนก่อน และจางจี้ลู่สมุหราชเลขาธิการในตอนนี้ ไม่ว่าการปกครองการบริหารทางการเมืองจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นพรรคหลิวหรือพรรคจาง อันที่จริง เจตนาที่แฝงฝังอย่างรากลึกก็คือ การส่งต่อให้พรรคหรือสำนักเดียวกันสืบทอด อย่างสกุลหานแห่งจี้โจ มีบุญคุณความแค้นกับหลิวหยางโฮ่สมุหราชเลขาคนก่อน แต่หลิวหยางโฮ่ปราบสกุลหานไม่ลง จึงส่งต่อภารกิจนี้มาถึงจางจี้ลู่สมุหราชเลขาในตอนนี้ เมื่อมีโอกาส จางจี้ลู่ก็ยืมดาบของฮ่องเต้สังหารคน ทำให้สกุลหานถูกประหาร9ชั่วโคตร พรรคต่างๆในราชสำนักเห็นสำคัญการสืบทอด ซึ่งไม่ต่างจากพวกผู้มีอำนาจบารมี บัดนี้ หวังสงกุ้ยเสนาบดีกรมปกครองเป็นศิษย์อันดับหนึ่งของจางจี้ลู่เนตรมรกต แต่อาจารย์ข้ากล่าวว่า คุณสมบัติของหวังสงกุ้ยด้อยกว่าจางจี้ลู่ คาดว่าฮ่องเต้และหยวนเปิ่นซียินดีให้หวังสงกุ้ยรับช่วงพรรคจาง แต่ไม่ให้เขาเป็นสมุหราชเลขาธิการอย่างแน่นอน จางจี้ลู่และหวนสู้ก็มองออก ด้วยนิสัยใจคอของจางจี้ลู่ ย่อมไม่กลัวจะถูกคิดบัญชีย้อนหลัง ต่อให้ถูกประหารทั้งโคตรก็ไม่ใจอ่อน เขาใช้ศาสตร์หทัยราชันอย่างปลดโม่ฆ่าลา เสร็จนาฆ่าโคถึกได้อย่างกำเริบเสบสาร ยุคใดสมัยใดบ้าง ไม่มีลาอวบอ้วนสักตัวสองตัวหลังจากหมดประโยชน์แล้วก็ถูกเชือด ที่จางจี้ลู่กลัวก็คือ เมื่อถึงเวลา ราชสำนักจะเปลี่ยนนโยบายทางการเมืองของเขา ตอนนั้นอาจารย์ปล่อยจิ้นหลันถิงไปนครหลวง ก็เพราะรู้ว่าคนผู้นี้ไม่อาจกระทำการใหญ่ และอาจารย์คิดวางอุบายต่อจางจี้ลู่ แต่ว่าตอนนี้ จิ้นหลันถิงถูกเหยาไปเฟิงสั่งสอนต่อหน้าทารกกำนันในสถาบันการศึกษาสูงสุด คาดว่า จางจี้ลู่เริ่มตื่นตัวระแวดระวัง ไม่แน่อาจเตรียมเปลี่ยนคน เพื่อมาช่วยหวังสงกุ้ยที่รับช่วงภาคจางในภายภาคหน้าแล้ว ซุนอินไปนครหลวงคราวนี้ ไปอย่างยากลำบากข้นแค้นอย่างยิ่ง เรื่องลับใหญ่เทียมฟ้านี้ ข้าจะไม่ให้อุทยานอูถงทำ จะมอบให้ฉูลู่ซันมาจัดการด้วยมือตนเอง สีเป่ยจือยิ้มเอ่ยว่า กลัวว่าอุทยานอูถงประสบการณ์ไม่พอหรือ กลัวว่าท่านหญิงรองจะเหน็ดเหนื่อยเกินไปหรือ หรือว่าตบหัวแล้วลูบหลัง หวดเหยี่ยวสัญจรของฉูลู่ซันด้วยไม่พองแล้ว ปีใหม่ต้องตกรางวัลด้วยพุทราสักลูกหรือ สีเป่ยจือเห็นสีเฟิ่งเหนียนทำหน้าเมินเฉย จึงรู้ตัวไม่เอ่ยล้อเล่นอีก ก่อนถอนหายใจ กว่าจะราดน้ำมันบนกองเพลิงให้ราชสำนักทำให้สถานการณ์เลวร้ายขึ้นได้ก็ไม่ง่าย เป่ยเหลียงเอง ก็หนีไม่พ้นเคราะห์ร้ายแล้วยังถูกซ้ำเติมเหมือนเพิ่มน้ำค้างแข็งบนหิมะ จู่ๆสีเฟิ่งเหนียนก็เอ่ยว่า เป็นซื่อจือเตี้ยนเซี่ยและแม่ทัพหลิงโจก็เหนื่อยขนาดนี้แล้ว เจ้าว่าไปเป็นฮ่องเต้ผู้ปกครองใต้ล่าจะเป็นวัวเป็นม้าถึงขั้นไหนกัน สีเป่ยจือยิ้มเอ่ยว่า ฮ่องเต้ที่ดูคนเป็นและรู้จักใช้คน อันที่จริงไม่ได้ลำบากเหน็ดเหนื่อยเหมือนที่ท่านคิด สีเฟิ่งเหนียนหมุนควงเหรียญในมือ เพียงยิ้มรับ หานเหลาซานฝีเท้าเร็วเข้ามา รายงานเสียงเบาว่า เตียนเซียได้ข่าวมาว่า มีนายและผู้ติดตามคู่หนึ่ง ไม่รู้พื้นเพโดยละเอียด ออกจากหานซื่อจิ้นเข้ามาในพื้นที่ของหลิงโจว ประกาศว่า จะขอพบเตี้ยนเซี่ยผู้นำกะโหลกของตี้อูเหอกลับเหลียงโจว พลเกราะ400กว่านายออกไปขวางไว้ที่หานสือจิ้น แต่ขวางไว้ไม่อยู่ เตียนเซี่ย นี่คือภาพของนายและผู้ติดตามคู่นั้น สีเฟิ่งเหนียนมึนงง รับภาพเหมือนสองใบนั้นมา มีเขียนอธิบายอย่างละเอียด อ่านแล้วก็มอบให้สีเป่ยจือ ยิ้มเอ่ยว่า พวกยโสโอหัง อากาศหนาวยังพกพัดจีบวาดภาพสาวงามดอกท้อ ประกาศว่าจะวาดสาวงาม20คน ประกาศว่า จะวาดสาวงาม20คนที่ติดอันดับความงามทั้งทำเนียบหลักและทำเนียบรอง จีจือเจ้าลองดู หน้าตาหล่อเหลา ทำให้จอมยุทธหญิงหวั่นไหวได้ดีกว่าเจ้าหลายส่วน เจ้าอิจฉาหรือไม่ สีเป่ยจือเอ่ยอย่างสงสัย ยุทธภพมีคนแบบนี้เพิ่มมาอีกตั้งแต่เมื่อไร เขตขั้นไหน สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างไม่คิดอันใด กล้ามาเปยเหลียงอย่างเปิดเผยแบบนี้ อีกทั้งยังชี้หัวหอกมาที่ข้าสีเฟิ่งเหนียน หากไม่ใช่เขตขั้นหนึ่ง ไม่เท่ากับโดนหาที่ตายหรอกหรือ วาจาใหญ่โตขนาดนั้น คาดว่าเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์แล้ว หานเหลาซานสอบถามเสียงเบา เตียนเซีย หลิวเหยียนปิงไม่อยู่หลิงโจว ให้ข้าออกจากเมืองไปขวางคนผู้นี้หรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า ไม่ต้องให้เจ้าไปหรอก ดูว่าเขามีความสามารถมาถึงเมืองหรือไม่ หากมาแล้ว ก็ดูว่ามีความสามารถรอดชีวิตจากไปหรือไม่